สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับยายาลูกทุ่งหมอลำโซเชียลอีกแล้วค่ะ วันนี้มาพูดถึงลูกสาวสักหน่อยค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพร วันนี้ที่ยาย่าจะมาพูดถึงก็คือ ยาย่าเลื่อนไปเจอในคลิปในคลิปเรียวนะคะในคลิปเรียวในคลิปต่อตอจากช่องต่อตอ เห็นหลายๆคลิปค่ะ เห็นหลายๆคลิป น้องอ๊ะอาย เวลาใครทำอะไร น้องอายจะแบบว่า ไหว้ขอบคุณทุกครั้งทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนอย่างล่าสุดนะคะเป็นคลิปที่น้องอ๊ะอายได้ไหว้คุณย่าก่อน ไหว้คุณย่าก่อนทำการแสดงเอาฤกษ์เอาชัย ขอพรจากคุณย่านะคะ ขอพรจากคุณย่าก็คือไหว้แล้วหนึ่งอ่าไหว้แล้วหนึ่งพี่จ๋ามาแต่งตัวให้พี่ดลธนาดลมาแต่งตัวให้อีก มามัดมาแต่งชุดมาแต่งตัวมาช่วยน้องแต่งตัวมาช่วย อ่าน้องจ๋าแต่งตัว ทำอะไรเสร็จน้องจ๋าก็คือไหว้อ่ะทำอันนี้เสร็จยกมือไหว้ขอบคุณ ใส่มงกุฎให้เสร็จขอบคุณ จะลุกขึ้นพี่จ๋าช่วยจับก็ขอบคุณอีก นี่พี่น้องค่ะ อันนี้อันหนึ่งแล้วนะ อันนี้อีกหนึ่ง อย่างเช่นก่อนขึ้นก่อนขึ้นทำการแสดงก่อนขึ้นโชว์พ่อจ๋าจะร้องก่อนแล้วส่งส่งต่อมาโชว์ที่น้องอาอายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต้องขึ้นกับลุงเอก ลุงเอกวีรศักดิ์น้องต้องขึ้นกับลุงเอก ก่อนขึ้นก่อนทำอะไรขอพรจากคุณลุง ขอพรจากลุงเอก ขอพรไหว้ลุงเอกลุงเอกต้องคอยประคองขึ้น นี่เป็นอีกหนึ่งที่น้องทำ น้องทำใดๆก็ช่างกับคนทุกคนไม่ว่าที่เราเห็นมาก็คือหลายๆคลิป ไม่ใช่หลายๆคลิปค่ะทุกคลิปเลย น้องจะ รับของรับของนี่ไหว้เป็นเรื่องปกติที่น้องต้องทำน้องต้องไหว้อยู่แล้ว แต่บางทีน้องเอาของไปให้ ไปให้พี่ๆทีมงาน ไปให้พี่ๆบุคลากรในวง เอาขนมไปแจก น้องก็ยกมือไหว้ขอบคุณ ขอบคุณพี่เขา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนน้องอาย คือแบบว่ามารยาทดีมาก อยู่ข้างล่างเวทีก็แบบว่า โอ้โห ยิ่งอยู่กับมิตู่เดี๋ยวก็หอม เดี๋ยวก็หอมแล้วที่สำคัญ ไอ้คำว่าหอมนี่ อยู่กับพ่อจ๋าพี่น้องขา อยู่กับพ่อจ๋า ความเป็นลูกความอ้อนคุณพ่อคือแบบว่า โอ้ย ยาย่าเบิงจากคลิปพี่น้องค่ะ เบิงทุกคลิป เบิงคลิปผู้ใดเอามาลงยาย่ากับเบิงกับเบิงเพราะมักเบิงแหมพี่น้องค่ะมักเบิงเด็กหน่อยคนนี้แหมแปลกคือกัน ตื่นมากันต้องเบิงเหรอเด้ หนึ่งต้องเบิงแล้วว่าเอ๊ะ วันนี้เขาทำอะไรบ้างนะ น้องไอเขาทำอะไรบ้างเขาเวลาแบบมีตู่ปากกายดาวเพิ่นไล่สดเนาะมีตู่เพิ่นไล่สดยายามาเข้าไปเบิงเด้พี่น้องมาเข้าไปเบิงว่าเพิ่นเสียจังไดกับมีตู่เพิ่นมาแกล้งมีตู่จังซี่แหม เนี่ยมันเป็นความไร้เดียงสาของ เด็กเด็กสาววัย สิบเอ็ด จะเข้า สิบสอง ปี บางครั้งบางอย่างเนาะ เด็กเนี่ย มันบอกมันสอนกันได้ค่ะ มันบอกมันสอนกันได้ เพราะนั้นแล้วสิ่งที่ยาย่าจะพูดต่อไปก็คือเรื่องเรื่องดราม่าเรื่องใด ๆ ต่าง ๆ เนี่ย พยายามอย่าโยงไปหาน้อง อย่าโยงไปหาคุณพ่อ หรือคนรอบข้าง ทุกคนใส่ใจแล้วก็เอ็นดูน้องอ๊ะอายจริง ๆ เพราะฉะนั้นแล้วเด็กคนนี้สามารถต่อยอดได้แบบ เขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองได้อย่างอย่างแบบที่สุดจะต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งหรือว่าแถวหน้า ต้องขึ้นเป็นแถวหน้า อีกสามปียาย่ามั่นใจว่าขึ้นเป็นนางเอกของหมอลำเสียงวิหกได้เลย ล่ำใส่ได้เลยพี่น้องค่ะ ตอนนี้ฝึกไปก่อน ฝึกไปก่อน ฝึกให้แบบว่า ฝึกล่ำฝึกร้องไปก่อนพี่น้องค่ะ อีกสามปียาย่ามั่นใจว่าอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหก ลูกพ่อนกพงศกร จะต้องขึ้นเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้าของเมืองไทยอย่างแน่นอนยาย่ามั่นใจเลยค่ะว่า แล้วหมอลำเสียงวิหกจะต้องก้าวพัฒนาต่อไปกว่านี้แน่ ๆนะคะ เพราะว่าเรามีเขาเรียกว่าเรามีเพชรเม็ดงามอยู่ในมืออย่างตัวน้องอ๊ะอายเนี่ยพ่อจ๋าเขาสอนเสมอเนาะแล้วอีกอันหนึ่งที่ยาย่าขอพูดถึงขอขอพูดถึงก็คือ พ่อจ๋าเวลาให้น้องทำอะไรให้น้องทำด้วยตัวเอง แต่งโตแต่งหยังเนี่ยพี่น้องคะยาย่าก็นั่งเบิ่งเด้ ใส่โกะใส่จั่งซี้แหมพี่น้อง ใส่ผมโกะนี่แหมน้องก็พยายามเฮ็ดเอง พยายามฝึกเอง ใส่มงกุฎเองทำโน่นทำนี่เอง อันไหนที่น้องพยายามจะทำได้ น้องก็ต้องน้องก็พยายามฝึกและทำด้วยตัวเอง ถ้าทำแล้วมันยังไม่ดีพอก็พ่อจ๋าก็คอยบอกคอยสอนว่าเติมตรงนั้นเติมตรงนี้ นี่เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เด็กคนนี้ เป็นที่รักของคนรอบข้าง เป็นที่รักของผู้พบเห็น เป็นที่รักของผู้พบเห็น เพราะฉะนั้นแล้วบางอย่าง บางอย่างที่เห็นว่า เขาเรียกว่า มันถูกถ่ายทอดหรือถูกเอามาตัดต่อพี่น้องคะบางทีคนก็เอามักเอาตัดคลิปแบบว่า ที่ไม่ได้รู้จริง ไม่ได้รู้เหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มต้นก็มักไปตัดคลิปจั่งซี้ทำให้เกิดเป็นดรามงดราม่าขึ้นมาเพราะนั้นเราอย่าเลยพี่น้องค่ะ มาดูตัวตนที่แท้ทรูของน้องอ๊ะอายค่ะ มาดูตัวตนที่แท้ทรูว่าเขาเป็นเด็กน่ารักขนาดไหน เขาเป็นเด็กที่เขาเรียกเป็นเด็กที่น่ารักขนาดไหน เป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดี เป็นเขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีมากๆ น้องอ๊ะอายสกุณาพรขอชื่นชมค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่ยาย่านำมาฝาก มารยาทเป็นสิ่งสำคัญกับสังคมสมัยนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสังคมสมัยนี้อยู่กับโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียบางคนนะฮะ ลูกเต้าเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับโซเชียลก็จริง แต่ถ้าเกิดอยู่กับผู้ปกครองแล้ว สั่งสอนบุตร บอกบุตร แนะนำบุตรบุตรหลานเนี่ยไปในทางที่ดีควรใช้แบบนี้ เล่นแบบนี้ แบบนี้ยังไม่สมควรยังไม่เหมาะแก่วัยนะลูก อันนี้อย่าพึ่ง อันนี้อย่าพึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันมีเหตุและผลในการสอน ขอยกอวยยศให้บอสนกพงศกรอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่สำคัญคือคนสำคัญที่สุดอวยนกอวยยศให้บอสนกพงศกร ที่คอยพร่ำสอนลูกสาวว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ เพื่อเพื่ออะไรคะปลูกฝังปลูกฝังในจิตสำนึกของเด็กว่าเราควรจะทำแบบนี้ เด็กก็จะจดจำตั้งแต่ตอนนี้ แล้วเขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการอยู่ร่วมในสังคมในสมัยปัจจุบันนี้ได้ เพราะว่าต้องบอกว่าสังคมสมัยปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้งเขาเรียกว่าอย่างโซเชียลมีเดียที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ มันเป็นเหมือนดาบสองคมนะคะมันเป็นเหมือนดาบสองคม ใช้ในทางที่ผิด เด็กก็จะเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดๆแต่ถ้าใช้ในทางที่ถูกต้อง บอกกล่าวสอนน้องในทางที่ถูกต้อง น้องก็จะใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ในภายภาคหน้า และปัจจุบันให้มากที่สุด และก็ต่อคนรอบข้างด้วย แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวน้องเองด้วย อันนี้ต้องชื่นชมบอสนกนะคะและอีกหนึ่งท่านที่ย่าขอชื่นชมก็คือย่านุค่ะ ย่านุคือตัวชงเลยค่ะสำหรับน้องอายเนี่ยย่านุคือตัวชงหลักที่ทำให้ทำให้เราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักของของบอสบอสนุแล้วก็น้องอาอาย แล้วทุกคนก็จะได้เห็นรอยยิ้มตามไปด้วยหลายๆคลิปที่เราได้เห็นเราได้เป็นไวรัลขึ้นมา เขาแซวย่านุอย่างนั้นอย่างนี้ คือน้องแซวแซวเพราะความรักความความเขาเรียกว่าเขาแซวได้ว่าฮักย่าแม้เล่นกันได้แม้บ่เป็นอย่างแม้แต่ภายใต้นอกเหนือสิ่งอื่นใด ก็อยู่ภายใต้การดูแล อยู่ในสายตาของผู้ปกครองก็คือย่านุบอสนกอย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วน้องอาอายนี่แหละคือสิ่งหลักเลย ที่ทำให้คนหลงรักน้องอาอายคนรอบข้างทุกคน ทุกคนเลยจริงๆยาย่ามั่นใจว่า ใครอยู่กับน้องอาอาย จะได้รับพลังบวก จะได้รับสารบริสุทธิ์ยาย่าขอใช้คำนี้ค่ะ เป็นสารบริสุทธิ์ที่ออกมาจากตัวเด็กคนนี้ พลังบริสุทธิ์ที่ออกมาจากตัวเด็กคนนี้ เราเห็นน้องเพียงแค่บางครั้ง แค่ในคลิปเราก็ยังมีความสุขแล้ว ถ้าคนที่อยู่ใกล้ อย่างว่าโดบอก คนที่ไม่ได้ไปอยู่ใกล้น้องอาจจะไม่รู้อะไรเลย ไม่เพราะฉะนั้นแล้ว การที่จะไปคอมเมนต์หรือในทางที่ไม่ดี ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็คือ อย่าคอมเมนต์ซะดีกว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดน้องอ่ะยังได้รับความรัก ขนาดนั้น คนคนที่อยู่ข้างนอก มองไปจากโทรศัพท์ มองไปจากสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ยังบอกเอ็นดูน้อง แล้วคนที่อยู่ด้วยล่ะ เขาจะได้รับความรักรับพลังบวกจากน้องแค่ไหน น้องจะน่ารักขนาดไหน นี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่ยาย่านำมาฝาก เพราะฉะนั้นแล้วยาย่าขอชื่นชมเด็กคนนี้มากๆเลยสำหรับน้องอายสกุณาพร มารยาทสำคัญจริง ๆสำคัญมากแล้วน้องก็ทำมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยาย่าด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหกด้วยนะคะทำการแสดงที่ไหน ขอให้วิกแตกทุกครั้งเลย ผู้คนหลั่งไหลเข้าไปชมหมอลำเสียงวิหกเยอะๆเลยนะคะ วันนี้ยาย่าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ